สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ห่างหายไปหลายวันเลยแอดไม่ได้ลงแนวทางให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยเนาะอ่ะมาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางของวันที่สี่นะคะ ในชุดโค้งสุดท้าย ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันนี้เนาะ อ่ะตัวเด่นที่แอดให้ไปในวันนี้นะคะแอดให้เด่นที่หกนะคะพี่ๆจ๋าเด่นที่สามแล้วก็สองเน้นไปที่หกนะคะ อ่ะหรือใครจะจับชุดวินในสามตัวนี้นะคะสำหรับเด่นแต่ละตัวมาดูกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง เด่นหกเด่นสามเด่นสองนะคะสำหรับเด่นหกนั้นแอดให้ไปที่หกสี่แล้วก็หกเก้านะคะ สามให้ไปที่สามหนึ่ง แล้วก็สามห้านะคะ ส่วนสองให้ไปที่สองสาม สองห้านะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันลุ้นได้สี่น้อยเหมือนเดิมนะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะอ่ะหกที่เน้นนะคะแอดเน้นไปที่หกสี่นะคะ เน้นไปที่หกอ่าหกสี่ อ่ะสำหรับในสามนะคะแอดเน้นไปที่สามห้า สองเน้นไปที่สองห้านะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ